สวัสดีครับมาพบกับ EP 2 นะครับ หลังจากที่เรารีวิวคัน EL ด้านข้างไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคันต่อไปเลยนะครับ คันนี้ rare item มากๆนะครับ เป็นตัว VL นะครับ สีส้มนะครับ หลังคาสีดำจากโรงงานไม่ใช่ wrap นะครับ นี่หลังคาสีดำแล้วก็ลูกค้าท่านนี้เนี่ยจองมาตั้งแต่งาน Motor Expo ปลายปีนะครับ แล้วก็รออยากจะได้รุ่นที่เป็นหลังคาดำจากโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับรถแล้วนะครับ แล้วก็เราก็แต่งเพิ่มให้นะครับ เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็คือเอาล้อเดิมนี่แหละไปพ่นนะครับ ก็ให้ความสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับ ภายในก็ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังนอกจากที่เราจะเปลี่ยนล้อไปแล้วเนี่ยนะครับสปอยเลอร์หลังสีดำแล้วก็เพิ่มให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ทำให้ด้านหลังเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับ แปลกจากรุ่นปกตินะครับ ให้มัน match กับหลังคาไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าจะดูภายในไหมฮะลองดูภายใน เดี๋ยวลองดูภายในนะครับ ภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น VL ปกติเลยนะครับ คอนโซลหน้าสีครีมสีเทาแล้วกันนะครับหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับ มีหน้าจอบนมาตรวัด 7 นิ้วนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ ดีเพิ่มออปชันดีกว่ารุ่น EL นิดนึงนะครับ multifunction บนพวงมาลัยบลูทูธอะไรก็มีให้หมดนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มีพวกกล้องรอบคันเพิ่มขึ้นมานะครับ มีระบบเตือนเกาะกันชนช่วยเบรกเหมือนรุ่น EL นะครับ แล้วก็มีระบบเตือนรถมาจุดอับสายตาด้านข้างโดยใช้เรดาร์จากด้านหลังนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนเวลาเราถอยหลังออกจากซองแล้วมีรถวิ่งผ่านด้านข้างนะครับ ก็เตือนเหมือนกัน ถุงลมนิรภัยเพิ่มจาก 2 ใบเป็น 6 ใบแล้วนะครับ ตัวนี้ให้มาครบทุกอย่างเลยนะครับ ออปชั่นขนาดนี้ราคาไม่แพงครับนะครับ 639,000 ในรุ่น VL นะครับ โอเค พาไปชมรอบคันคันนี้ครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ จะสู้รุ่น EL episode 1ได้ไหมนะครับ ไปชมกันเลย อ้าว กลับกันมาแล้วครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับไปดูภาพสำหรับ Almera รุ่น VL สีส้มคันนี้ใน EP 2 นะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับคุณลูกค้ามาจาก ราชบุรีแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปส่งที่ราชบุรีด้วยนะครับ โอเคก็สรุปโปรโมชั่นกันนิดนึงสำหรับรุ่น VL นะครับแน่นอน EP 1 เราบอกว่ารุ่น EL เนี่ยดาวเริ่มต้น 19,000 รุ่น VL ทำได้ไหมทำได้ครับ นะครับแล้วก็ดาวเริ่มต้น 19,900 บาทเหมือนกันนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับลูกค้าดาว 25% ขึ้นไปดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 48 งวดนะครับ เหมือนกันถ้าลูกค้าต้องการชุดแต่งล้อแม็กเบาะหนังนะครับออปชันในการดาวก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปนะครับหรือว่าออปชันของดอกเบี้ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับลองเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมไปส่งมอบกันเลยนะครับก็สำหรับ EP 2 นะครับไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาส่งรถนะครับลูกค้ามีฤกษ์ นะครับออกจากโชว์รูมเนี่ย 8:59 น.นะครับแต่เราต้องไปส่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้ 8:58 แล้ว ยังนะครับยัง58อยู่นะครับ นี่ มีวินาทีบอกด้วย 9 เปร่ง 8:59 ครับผมรถมาแล้วนี่ คุณลูกค้าอยากให้เราออกตอนกี่โมงนะครับก็ได้เลยนะครับ จัดให้ไม่มารับเองแต่ว่าเราไปส่งนะครับ ไปส่งเราก็ออกตามฤกษ์ให้ได้ครับ เจอกันที่ราชบุรีครับผม